มายุแปดรอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้เชิญชวนเด็กๆ ฟัง อาจารย์แม่และนั่งหลับตา ฟังในสมาธิ เชิญค่ะ สำหรับคำศัพท์ที่น่ารู้ จากการแต่งตั้งพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ นะคะเด็กๆ คำอ่านออกเสียงพระนามของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ ในการนี้ วัดใหม่สุนทร ซึ่งเป็นวัด ที่มีพระสอนศีลธรรมมาร่วมทำการสอนกับโรงเรียนของเราที่ห้องประจำคือ หนึ่งสองหก ได้เชิญชวนให้อุบาสกอุบาสิกา ตลอดจนเด็กๆนะคะ ได้ร่วมทำกิจกรรม สวดมนต์ไหว้พระ และวันนี้อาจารย์แม่มีเรื่องฝากประชาสัมพันธ์ ในคาบที่แปด ให้ในหมู่ลูกเสือ